สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับช่องคมพันตุลากันครูพัชรินทร์สวัสดีค่ะหลานสาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สองคนจะมาทำ อะไรนะ
หมกปลาหมกโดยการหมกหม้อค่ะ
หมกปลาค่ะเอ่อหมกปลาหมกหม้อด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ วัสดุอุปกรณ์จะมีปลาดุก ปลาดุก แล้วก็มีอ่า ผักชีลาวค่ะพี่น้องแล้วก็ต้นหอม มะเขือ น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ ตอนนี้ทำอะไรคะ
อันนี้ก็คือเครื่องแกงค่ะ เครื่องหมก
อ่าผัดเครื่องแกงก่อนเนาะ
ค่ะมีหัวหอมมีพริกพริกแดงค่ะพริกแดงสดแล้วก็ตะไคร้ค่ะแล้วก็กระชายค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะตำโขลกใส่กันนะคะ
แล้วก็คั่วให้หอมก่อนใช่ไหม
ค่ะคั่วให้หอม
หมกปลาด้วยค่ะพี่น้องหมกหม้อ
หมกหม้อ
แซ่บๆแล้วค่ะ
ไม่ต้องมีใบตองก็หมกได้ค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ทีนี้เราจะตามด้วยเนื้อปลานะคะ
คั่วปลาก่อนใช่ไหม
ค่ะเราจะไม่คั่วนะคะเพราะว่าเนื้อปลาจะเละ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคค่ะ เทใส่เลยไหมครูแพท
ค่ะ
เหลือเหลือไว้ให้ครูคำพันธ์ทำไอ้ผัดชาด้วยนะคะ
ผัดฉ่านะคะ
จะมีสองเมนูนะคะวันนี้คือหมกหมก หมกปลาหมกหม้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลาดุกผัดชา
ค่ะ
เอาลงอีกเลยค่ะเอาลงอีกเลยค่ะ เอาพวก
เอาหัวลงเนาะ
หัวพวกอะไรลงอืม
อืม
โอเคพอค่ะพอค่ะ
เอาไหมคะ เอาหัวลง
โอเค
แล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ
โอเคค่ะได้เลยค่ะอ่ะ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยเกลือปลายนิ้วหยิบเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะเทราดลงไปเลยค่ะ แซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ค่ะ
ค่ะ
เมนูเด็ดเลยค่ะ
แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าใส่เลยเหรอ
เราจะต้มปลาให้สุกก่อนนะคะ
อืม
ปลาจะได้ไม่เละค่ะ คล้ายๆว่าเราจะต้มปลาให้สุกเลย
โอเคค่ะ
ในระหว่างนี้เราก็จะไม่คนปลา เนี่ยกลัวปลาจะเละ
เอาฝามาปิดไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าคนก็จะคาวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาหนูหนูเซฟไปเอาฝาหม้อกับ ลุงตาเรศมาแล้วปะ ฝาที่เป็นด้ามจับฝาที่เป็นด้ามจับ ฝาที่เป็นด้ามจับค่ะ ที่เป็นกระจกนะครับ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องคนนะคะ
ค่ะ
ปล่อยให้ปลาสุกก่อนใช่ไหม
ค่ะให้เนื้อปลาสุกแล้วก็แข็งก่อน
แล้วแล้วไอ้มะเขือใส่ตอนไหน
มะเขือก็ให้ปลาสุกแล้วก็ให้ปลาสุกสักหน่อยค่ะจะได้ไม่คาว
เออ เพราะว่ามะเขือเนี่ยถ้าเรามีฝาปิดหม้อนะ
อืม อืม
จะจะเหลืองมะเขือมะเขือจะขาวเลย
อืม
มะเขือจะขาว มะเขือจะขาวเลยค่ะ
อยู่นี่ อันนี้เราก็อยู่นี่
อยู่ไหนลูก
นี่ไงนี่ไงเสือ
ไม่ใช่ค่ะ ใหญ่ๆเลยลูก
ใหญ่ๆไม่มี
อันใหญ่ๆเลย
มันไม่มี มันไม่มี
มีค่ะ
ไม่มี ไม่เห็นจะมีเลยมีแต่นี้
อ่า ตอนนี้เราก็ใช้ฝา ปิดไว้นะคะ อบปลาให้สุกก่อนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ค่ะ
แล้วเราค่อยใส่มะเขือ
ค่ะ มะเขือก็จะสุก
อ่า เราค่อยใส่มะเขือค่ะ
ใส่มะเขือลูกที่
อ่า ใส่มะเขือลงไป
หั่นไป
ไม่ต้องกลัวมะเขือดำนะคะ เพราะว่า เรามีฝาอบ อบไอ้น้ำค่ะ ฝาอบไอ้น้ำ มะเขือเราจะไม่ดำ
คลุกเคล้าให้มะเขือกับเนื้อปลาเข้ากันนิดหน่อย
อ่าโอเค ปิดไว้เลยค่ะ ป๊าบ นี่ค่ะ
นี่ แป้งข้าวเหนียวค่ะ
ห้ามคนนะคะ เพราะว่าถ้าเราคนเนี่ยก็คือปลาดุกเราจะเละ สองปลาดุกเราจะคาวค่ะ เพราะนั้นเราห้ามคน ปลาดุกเราจะสวยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัก เบิ้งผักค่ะพี่น้องนี่ ผักก็น่าอร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะทำลูกโดด ใช่ไหมครูแพท
ใช่ค่ะ เอาลูกโดด
พริกก็เก็บมาจากนาค่ะ เก็บมาจากสวน หมกปลาเด้อค่ะเด้อ หมกปลา หมกหม้อ หมกหม้อ ใช้หม้อหมก แซ่บๆเลยค่ะ คุณพ่ออยากทานค่ะ โอ้ พี่น้องเบิ่งพอ เดือดปุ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 ดเลย ไม่ต้อง บ่ต้องย่านบะเขือแหล่บะเขือดำเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ พริกแกงเราก็จะมีพริกสดเนาะ พริกสด พริกขี้หนู กระเทียม ตะไคร้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีหอมหัวแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า หอมหัวแดงแล้วก็กระชาย กระชายเนี่ยเข้ากับเมนูปลาได้ดีนะคุณแพท
ค่ะ
อ่า เป็นช่องคมพันธุ์ตุลากันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากัน วันนี้ก็จะทำปลาหมกหม้อให้ดูค่ะ เป็นปลาดุกเด้อค่ะพี่น้องปลาดุก พ่ออยากค่ะเฮ็ดให้พ่อกินแซ่บๆ
ถ้าถ้าอ่อมปลาดุกน้ำจะเยอะกว่านี้ค่ะอันนี้จะเป็นหมกหม้อ
อืมอันนี้หมกหม้อ
มันจะมี แกงอ่อมก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม อันนี้คือปลาหมกหม้อเอ้าเราไม่ใส่แป้งใส่อะไรล่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะให้ปลาสุกก่อนเราค่อยใส่แป้ง
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วเราค่อยใส่ผัก
อืมโอเค ฝีมือครูแพทค่ะหลานสาวค่ะเมื่อวานนี่ก็เฮ็ดกับข้าวนำกันนานเห็นไหมคะ อ่าปิดไว้เลยปิดไว้เลยครูแพทมะเขือเราจะได้สุก มะเขือนี่ขาวจั๊วะเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องขนบ่ต้องหยังเพราะว่าไอน้ำระเหยอยู่ในหม้อเลยค่ะ ก็จะทำให้มะเขือเราขาวสุกสม่ำเสมอกัน มีฝาอบพอดีเลยค่ะ ส่วนปลาดุกผัดฉ่าก็จะใช้ ฝาเล็ก เดี๋ยวจะไปนำฝาเล็กมาอบอีกทีนึง แซ่บๆเลยเลยค่ะพี่น้อง อร่อยสุดๆเลยค่ะ สุกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้ ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ยังไม่สุกมะเขือยังไม่สุก ให้มะเขือสุกๆก่อนค่ะสุกสักหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
มะเขือนี่สุกหมดไหมหรือว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาเอาเอาสุกเก้าไอสุกสุกเก้าสิบค่ะ
อืม
ใส่นี้ก็ได้ใส่ หัวต้นหอมอ่ะ
อืมใส่หัวต้นหอมลงก่อนใช่ไหม
อืมค่ะอันไหน
ลูกโดดไม่ใส่แล้วลูกโดด
ใช่ค่ะอันไหนที่สุกยากๆเราจะใส่ก่อน
เอออันไหนที่สุกยากๆเราจะใส่ก่อน โอ้พี่น้องเบิ้งครูแพทเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูหน่อยนี่ค่ะปลาหมกหม้อเด้อค่ะเด้อนี่ ปลาดุกหมกหม้อโอ้เอาปิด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  ปั๊บนี่ค่ะ ปลาดุกกี่กิโลนะวันนี้
สองกิโลค่ะ
สองกิโลค่ะเพราะว่าครอบครัวคมพันธ์เป็นครอบครัวที่ใหญ่มากสมาชิกเยอะค่ะสิบห้าสิบเท่าไหร่นะสิบหกคน
สิบแปดค่ะ
สิบแปดคนสิบเก้ากับน้องไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าสิบแปดคนสิบเก้าคนค่ะสี่ครัวเรือนค่ะ ทานข้าวด้วยกันหลังบ้านครูพันธ์นะคะทุกวัน ครอบครัวสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ รักสมานสามัคคีกัน
โอ้
โอ้ อีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยค่ะปึ๊บ ชิมดูยังเอาช้อนชิม เอาทัพพีตักใส่ช้อนชิม
เราต้องดูก่อนว่าปลาสุกหรือยัง
เออ
เขี่ยตรงกลางออก
ยังเนาะปลาดุกก็สุกยากเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะปลาดุกผสม
พวกหัวพวกอะไรเนี่ยเออ กดกดลงใช่ไหม
กดลงค่ะไม่ใช่ไม่คนแค่เดี๋ยวเละ
โอเค โอเค โอ้พี่น้องเบิ้ง สุดๆเลยค่ะ ชิมดูไหม ตักใส่ช้อนชิมดู รสชาติเป็นยังไงนะ โอ้พี่น้องเบิ้ง สุดๆเลยค่ะสุดๆเลยค่ะดูดูดู ดูค่ะ ยังบ่ใส่ข้าวเบื่อเด้อค่ะพี่น้องที่ใส่ทีหลังเนาะแพทเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอให้มะเขือ
ใส่ทีหลังอ่า
นี่ก่อน
รอให้มะเขือสุกก่อนนี่ค่ะ สวยสดงดงามเลยค่ะนี่ค่ะ ปลาดุกหมกหม้อค่ะอ่าลองชิมดู เพิ่มอะไรไหมคะ เพิ่มได้เลยนะ
ลองชิมดูค่ะ
ฮะ
ลองชิมดูค่ะ ครูแพทจะกินไปทางเค็ม <laughs> อืมเปลี่ยนช้อนใหม่
เหรอ อ่าคมพัน
โอเคยัง ใส่น้ำปลาอีกไหมคะ
พอดีเลยค่ะ
อืม สูตรนี้จะพอดีค่ะ
พอดีเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องปรุงอย่างเพิ่มเลยค่ะเป๊ะเลยค่ะ
ปรุงน้ำปลาร้าแล้ว
เออใส่น้ำปลาร้า เกลือไปนิ้วหยิบผงนัวนิดหน่อยเนาะแพทเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ โอ้ให้มะเขือสุกๆเละๆสักหน่อยหนึ่งเนาะหมกเนาะ
ใช่เหมือนหมกเลยเหมือนหมกที่เราหมกใส่ใบตองค่ะ
อืมมันหมกเลยจะได้อร่อยอร่อยเออ ข้างล่างมันจะไหม้ไหม
ไม่ไหม้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นน้ำ
อ๋อเป็นน้ำ
เหตุผลที่ยังไม่ได้ใส่แป้ง เพราะว่า แป้งมัน เพราะว่าน้ำมันจะไหม้ มันจะแห้ง
อืม
ค่ะ ต้องให้ปลาสุกก่อนแล้วค่อยใส่
โอเค แล้วก็ไม่ต้องคน
แล้วก็มันก็จะไม่ติดกระทะค่ะ
อืม โอเคเอาปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ ปิดอบไว้อีกหน่อยให้แม่เขือเราสุกๆอืม แล้วผักเราจะใส่ตอนไหนผัก
อีกสักครู่นี้ละค่ะ
อีกสักครู่ลูกโดดใส่ยัง
ยัง
เอาลูกโดดใส่ได้เลยนี่ค่ะพริกพริกที่ครูพันถ่ายให้ดูนะคะที่ ที่มาจากสวน พริกขี้หนู นี่ค่ะ แซ่บๆเลยเด้อค่ะเมื่อนี้หมกปลาหมก หม้อใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าสมาชิกเราเยอะ
อ่ะ
สมาชิกเราเยอะมากค่ะวันนี้ค่ะ
อ่ะทีนี้จะใส่ผักนะคะ
อ่าสุกแล้วค่ะมะเขือก็สุกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ามะเขือสุกแล้วค่ะพอแล้วค่ะใส่ผักลงไปค่ะผักของเราก็มีผักชีต้นหอม
แล้วเราจะใส่ผัก ผักชีลาว
อ่าผักชีลาวต้นหอมโอ้ พี่น้องเบิ้งโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เมนูเด็ดเลยค่ะ ปลาดุกหมกหม้อ
ทีนี้เราจะคนได้เพราะว่าปลาปลามันเริ่มนั่นแล้วนะคะ
อ่าปลามันเซ็ตตัวแล้ว
ใช่ค่ะปลามันแข็งแล้ว
เออ ปลามันเซ็ตตัวมันแข็งแล้วค่ะเราก็เลยต้องคนได้
เดี๋ยวเราก็ คนให้ผักตรงนี้ยุบลงไป
อืม แล้วก็ปิดไว้อีกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าปิดไว้อีกนะ เนาะ ปิดไว้อีกแล้วเราค่อยใส่ ไอ้
ค่อยใส่น้ำ
ไอ้ใส่ข้าว ข้าวมาข้าวเบื่อมันบอก
จ้ะ
เออโอเคเออมันเป็นน้ำเนาะ
น้ำแป้ง ค่ะ
เออดีเนาะคือไม่ไหม้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อบไหมอบไหมปิดสักหน่อยไหม
ถ้าถ้าเกิดว่าใส่น้ำน้ำแป้งข้าวเหนียวนะคะลงไปเร็วมันก็จะแห้งติดหม้อกระทะ
อืมโอเคนี่คือข้อเสียเนาะเพราะนั้นทุกอย่างคือ
นี่ค่ะ ค่ะ ให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่
สุกสุกก่อนใช่แล้วเราก็จะได้ปลาหมกหม้อที่อร่อยเลิศหรูรสรสนี่แซ่บเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ป๊าดพี่น้องเบิ้ง โอ้โหหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะคุณแพทย์ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ โอเคพอแล้วมั้ง หรือยังไง
นี่ค่ะ
ใส่ใส่ ใส่อันนี้เนาะ
ค่ะ
คนคนก่อนเนาะ
อันนี้แป้งข้าวเหนียวนะคะละลายน้ำ
อืมโอเค
แล้วก็จะเพิ่มน้ำตรงนี้อีกหน่อยนึง มันจะทำให้เหมือนคล้ายๆเราเวลาใส่ข้าวเบื่อค่ะ
อืมน้ำจะข้นนิดนึงใช่ไหม
น้ำจะข้นเวลาเราใส่
อืม
ถ้าเราไม่มีข้าวเบื่อเราก็ละลายแป้งข้าวเหนียวค่ะ
โอ้โหน่าอร่อยมากเลยคุณแพทค่ะ ป๊าด เบิ้งค่ะพี่น้อง พอใส่แล้วปิดเลยใช่ไหม
ค่ะปิดแล้วก็
อ่า
แล้วก็ปิดหม้อได้เลยถ้ามันสุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสองนาทีก็ปิดได้เลยน้ำก็จะไม่แห้งค่ะ
โอเค จ้ะ อืมใช่
ก็ไม่ไหม้
ใช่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  ประมาณอีกสองนาที
ทุกทุกหมดทุกอย่าง
ประมาณสิบห้านาทีพอดีเลยค่ะอืมโอเคสิบสี่นาทีครึ่งละ ครูแพทเตรียมตัวเดี๋ยวจะจัดใส่จาน
ค่ะ
เออจัดใส่ใส่อะไรใส่จานใส่ถ้วย
ซึ่งใส่จาน
ใส่จานเนาะ
เพราะว่ามันเป็นประเภทหมก
เดี๋ยวไปจานจานเปเนาะเออจานเป เอามาจัดใส่จานนี่ค่ะ
นี่ค่ะเป็นแบบนี้
สวยเลิศเลยค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะป๊อดปูละ สุดๆเลยค่ะปลาดุกหมกหม้อค่ะ เลิศเลยค่ะสุกแล้วมั้งคะ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะนี่ค่ะ
ปิดได้ค่ะ
ปิดไฟ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วเราก็จะตักใส่จานนะคะ โอ้โหสุกเรียบร้อยค่ะครูแพทย์ค่ะตักใส่จานค่ะตักให้สวยๆเลยนะคะสามจานค่ะ โอเคค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะโอ้ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ สามจานพูนๆแล้วก็ตักให้คุณตาคุณยาย โอ้โห
มีลูกโดด
พอค่ะนี่ค่ะ เอาต่อไปจานที่สองค่ะ
อันนี้เป็นไข่ปลา
จ้ะโอเคค่ะ อือหือหอมมากเลย
หอมค่ะ
หอมมากเลยเนาะ
อืม
สุดๆเลยค่ะสุดๆเลยค่ะ
ผักเยอะๆ
ปาดผักเยอะๆน่าอร่อยน่าอร่อยค่ะ โอ้โหเมนูสุดยอดเลยเด้อค่ะพี่น้อง โอเค ต่อไปจานที่สาม ปื๊ด โอ้
เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักก็จะเซ็ตตัวนะคะไอ้ที่เป็นน้ำ
เออ ใช่เอาเดี๋ยวตักให้คุณพ่อคุณแม่คนละถ้วยเอาเป็นเนื้อๆนะคะ โอเค
ตักออกไหม
โอเคแล้วเราค่อยตัก
ตาเท่าชอบ
โอเค
ชอบผักชีลาว
จะได้ทานข้าวเลยเนาะโอเค
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไหนดูดู นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ่าเอาเรียงกันได้ให้ให้ เอฟ ซี เราดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมอีกจานหนึ่งนั่นนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สาม นี่ค่ะสามจานเลยค่ะสามจานเลยค่ะนี่ค่ะอร่อยอร่อยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันนี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็นปลาดุกหมกหม้อค่ะนี่ค่ะปลาดุกหมกหม้อแซ่บๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ